หลังจาก ฝนตกมาหันพายุนะครับ ต้นไม้โอ้ยกำลังสิเป็นหมากบักทุเรียนสิเป็นหมากนำเพิ่นปีแรก งาม เหลืออยู่สองหมาก ได้กินอยู่ โอ้สามหมาก ไปแล้วครับต้นงามๆครับ เมื่อนี้โอ้ย ต้นอื่นนี่บ่เป็นหมากครับเป็นหมากอยู่ต้นเดียวก็ ตายนะครับ ไปละทำไรผมเลยพายุมาวันนี้ โอ้ยต้นบ่เป็นหมากบ่ล้มจักหมากต้นครับต้นเป็นหมากผัดไปนะครับค่าทันละ
ได้ปะแล้วเบิ่ง
ส่วนสวนนี้เป็นสวนมืออาชีพเพิ่นเพิ่นก็หักคือกันแต่ว่าเพิ่นหักต้นเดียว เพิ่นก็เป็นหมากดกแต่ว่าเพิ่นหักต้นเดียวเพิ่นก็บ่เสียใจหรอกต้นเดียวแต่ผมตีมันเป็นต้นเดียว
โอ้บ่เสียใจคือกัน
เป็นต้นเดียวก็เป็นหมาก ผมก็ว่าเชื่อไปโฆษณาอ้อมประเทศไทยว่าผมคักคือกันว่าซั่นผมบ่ได้โฆษณาแล้วเว้ย ของเพิ่นนี่ทุกต้นบ่เป็นหยังครับเป็นต้นเดียว เพราะว่าของอาจารย์ใหญ่เด้นะครับเนี่ยเพิ่นเป็นครูครูบาอาจารย์พาเฮ็ด นะครับของเพิ่นยังงามคือเก่าอยู่ พายุฝนมายังงามคือเก่า ยังดกคือเก่าครับบ่หล่นจักหมากเพราะว่าเพิ่นอันเอาเชือกมัดไว้ ครับเพิ่นเอาเชือกมัดไว้หลังจากพายุฝนไป งาม มันหมากใหญ่เบิด กำลังกำลังสิได้ผลผุน ผุนผุนผุน อยู่ข้างบ้านเพิ่น เพิ่นอยู่ข้างบ้านน่ะหล่นอยู่สองหมากสองหมากครับแต่ว่าก็ยัง ดกยังยังใช้ได้อยู่ครับ ของผม ต้นของผม ไปละ ผมมีต้นเดียวแล้วครับจะได้กินจักจะได้กินบ่ได้กินเพราะว่า ปลายมันหักละไม่รู้ว่ามันมันสิใหญ่บ่ ผู้ใดมีหยังก็ นั่นนะงามอยู่ครับตัวนี้